สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วที่ เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้วิวด้านหลังคือทะเลหมอก ยังไม่หมดเลยเห็นไหมสายแล้วแล้วนี่ หมอกเยอะอยู่เลย จะบอกว่า เหนื่อยมาก
ขอบอกว่าทะเลหมอกที่นี่สวยมาก
อันนี้เขาก็อัพวิดีโอกันเหมือนกัน ไกด์อย่าถ่ายกล้องเซไปเซมาสิ เวลาไปดูในทีวีแล้วมันดูไม่ได้
นี่เราก็จะขึ้นไป ข้างบนกัน บอกว่าตอนขึ้นเหนื่อยมาก
บ่น มันชอบถ่ายกล้อง หมุนไปก็หมุนมาอย่างเงี้ย
มุนไปแบบมุนมา
แล้วมันก็ดูไม่รู้เรื่อง
เราจะสู้ๆ
โอ้ยใครเด็ดต้นสนมา
ก็คือนะ
อันนี้คือ
ขึ้นไปแล้ว แต่ตอนนี้อยากจะบอกว่าปวดตูดมาก
กิ่งสน เขาเรียกว่าสนอะไรไม่รู้อะ แต่ชอบ มีความรู้สึกว่า เก๋มาก แต่ ถ้าเพื่อนๆน้องๆมาเที่ยวที่นี่
น้ารออยู่ข้างบน
อย่าทำอย่างนี้นะ อย่าเด็ด อย่าทำลายทรัพยากรธรรมชาติ มันไม่ดี แต่แอลทำแล้ว โอ๊ย <laughs> ไม่ไหวแล้วไกลโลกด้วย
กินลาผม
โอ๊ย
ไม่ไหวแล้วขนาดหอบยังเหนื่อย
เฮ้ยจะบอกว่า เหนื่อยมากค่ะ แต่เห็นไหมวิวข้างหลัง ทะเลหมอก อ๋อ <laughs> สุดยอดของความเหนื่อยค่ะ
นี่คือ คนที่มาเที่ยวกัน
อันนี้คือจุดแคมปิ้งที่เราเห็น ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มออกมาด้านหน้ากันแล้ว
เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
โอ้
ที่เขากางเต็นท์กันนู่น
มองจากตรงนี้ดูสิ วิวด้านหลัง หมอกสวยมาก ใช่ไหมคะไกด์
ครับ
เป็นไงบ้างด้านล่าง
ด้านล่างจะบอกว่า เหนื่อยมาก ตอนลงเร็วมากแต่ตอนขึ้นนี่ดิ โคตรเหนื่อย
แอบพักเหนื่อย จะบอกว่าที่ถ่ายไกลไม่ใช่อะไร
เหนื่อย
แอบทำหน้าเหนื่อยอยู่ข้างหลังกล้อง <laughs>
โอเค เราจะขึ้นไปต่อ
ไม่ไหวแล้ว อันนี้สายแล้วนะ กี่โมงแล้วไม่รู้ แต่รู้ว่าสายแล้วแต่หมอกยังอยู่
ตอนนี้ 8 โมงเช้า
8 โมงเช้า
8 โมง ดูทางขึ้นไปดิ
เฮ้ยจะบอกว่า
โอ้โห
ให้ดูอ่ะ หมอกเยอะมาก หมอก คือขนาดความสูงของหมอกยังอยู่เท่าเดิม เมื่อกี้ตรงจุดที่เราไปถ่ายรูปกันข้างล่างตรง
ลงกัน
เห็นตรงจุดตรงที่เราไปถ่ายตรงศาลาไหม
นะฮะหมอกขึ้นละ
จริงๆมีหมอกจริงๆมีหมอกนะ แต่พอเราไปยืนเรามองไม่เห็นหมอก ไป อันนี้ไง
มันหยุดการถ่าย
ดอกบัวตองเห็นไหม สวยเหมือนกันเลยเห็นไหม ไป ภารกิจพิเศษกำลังเริ่มขึ้น มาแอบถ่ายดากเขาเด้อ
เออถ่ายดาบ เดี๋ยวรีบขึ้นไปข้างบน
จะบอกว่า
เพราะว่าภารกิจของเรายังไม่เสร็จ
สุดยอดเลยค่ะ โห ดู เห็นไหมว่ามันชัน นู่นนู่นนู่นเห็นไหมเอ่ยตรงไหนนะ นู่นนู่น พอแม่แม่ป้าป้าขึ้นไปหมดแล้ว อยู่ตรงนู้น
การ์ดเต็ม
นี่
นกเราดีกว่า
ข้างหลังเรา คุณไกด์นะคะ ไกด์ขึ้นไปก่อนนะไม่ไหวแล้ว หยุดมากๆก็เหนื่อย เขาบอกว่า ไม่อยากเหนื่อยต้องห้ามพูด แต่คือตอนนี้ โอ๊ย จะบอกว่า <laughs> ทำไม คานแล้วค่ะ เหนื่อยมากๆเลย โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย สุดยอด ต้องทำเป็นว่าไม่เหนื่อย โอ๊ย
มาไม่ไหวแล้ว
ข้างบน
เหนื่อยมาก
อยากจะหยุดถ่ายวิดีโอแล้วเพราะไม่ไหว แต่ไม่ได้ ต้องสู้ๆคานได้ไหม โอ๊ย ไม่ไหวแล้วจริง
ขาอ่อน
โอ๊ย
จะขึ้นได้ไหมอ่ะ
แม่กับพี่ปอยังขึ้นได้เลย อ้าว ไกด์ ไกด์ค่อยๆขึ้นมานะ เอามือจับ คานขึ้นมา ไกด์จับขึ้นมา ไกด์เห็นเสาด้านข้างไหม ดึงเสาไว้ จับเสาไว้ก่อน เดี๋ยวร่วง โอ้ย
รู้ว่าอายุ30จะเป็นอย่างนี้
แม่ ใกล้คานเหรอจ๊ะ
ใช่
ไป ลุยต่อ อุ้ยขาสั่น เข้าใจแล้วว่าทำไม ป้าคนนั้น เขาถึงคานจริงเหรอ โอ้ยขาอ่อน โอ้ย
อีกหน่อยก็ถึงแล้ว
โหยไม่เห็นเหนื่อยเลย จอกมาก
เดี๋ยวก็ถึง
โหย ไม่เห็นเหนื่อย ไม่เห็นเหนื่อยเลย
เหนื่อยไม่เห็น
โอ้ย โอ้ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึง
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ถึงแล้วอีกหน่อยก็
โอ้ย โอ้ยไกล
โอ้ยปวด เหนื่อยกว่าปั่นจักรยานอีกโอ้
สุดยอดถึงแล้ว โอ้ย โอ้ยขา
ดูสภาพ ในห้องเนี่ย
จะบอกว่า
เดี๋ยวจะปัก
ถึง
ปักของข้าวตรงนี้
ในที่พักเรา นี่ ถึงแล้ว โอ้ย ให้ดูวิว ให้ดูวิว กับดูคนเก๋
อะไร
โอ้ย ใจเต้นแรงมาก เพื่อนๆไปก่อน ขอพักเหนื่อยก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย